สบายดีพี่น้อง นี่บรรยากาศเป็นครึ้มๆ คือฝนสิตกเนาะพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศเป็นครึ้มๆ ฝนสิตกห่ำอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้เนาะ บรรยากาศฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ฝนสิตกอีกแล้วเนาะ ครึ้มมาคุมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมืดครึ้มๆ อีกแล้วเนาะ อากาศครึ้มๆ ฝนสิตกพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง ลุงเพิ่นกำลังผังหลักฮั้วเนาะ หลักฮั้วมันก้นไปหลักหนึ่งแล้ว งัวเข้า เพิ่นก็เลยสิผังใส่เนาะ โอ้ นี่เฮาว่าสิเฮ็ดแกงปลาพี่น้อง แกงปลาเนาะ ปลาน้ำของ ปลาขาว เพิ่นเขามาเลาะขายเนาะ ก็เลยซื้อเอา ปลาไข่อะพี่น้อง ยามนี้ ปลาน้ำของเนาะ ปลาไข่ จักเห็นบ่เห็นพี่น้อง เอาให้เบิ่งใหม่ก่อนเนาะ พี่น้อง ปลาขาว ปลาน้ำของ บีบเบิ่งแล้วว่าไข่กิน ปลาไข่เนาะ ยามนี้ ว่าสิแกงใส่ผักบุ้งพี่น้อง แกงใส่หม้อเลยเนาะ <laughs> นึ่งข้าวพี่น้อง หันมาทางนี้พัดเผาหม้อหดข้าวอยู่เนาะ นึ่งข้าวยามแลง ตอนนี้ลุงเพิ่นกำลังผังหลักฮั้วเนาะพี่น้อง หลักฮั้วที่มันก้นไปหลักหนึ่งเนาะ เพิ่นกำลังผัง ผังใส่ใหม่เนาะ หลักฮั้วที่ก้นไปหลักหนึ่งมื้อนั้น เพิ่นย้านงัวเข้าเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดฮั้วเนาะ ว้า บรรยากาศมื้อนี้คือฝนสิตกแท้พี่น้อง ดอกคูณเนาะ บานงามเลยพี่น้อง กล้องก็อยากมืดพี่น้อง บ่อยากดีปานใดเนาะ จักปานใดละสิได้เครื่องใหม่ <laughs> อ้อ บรรยากาศนี่ ฝนตกแน่นอนแล้วมื้อแลงนี่ หมากม่วงพี่น้องเอ้ย หมากม่วงก็เริ่มสิสุกแล้วแหละเนาะ เข้าแก่นเริ่มเหิมแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็เดือน 6 แล้ว เดือน 6 เดือน 6 9 ค่ำแล้วเนาะ ไม่ วันที่ 20 เดือน 4 เนาะ ม่วงกำลังเริ่มสิสุกแล้วเนาะ นี่เฮาก็สิมาเฮ็ดแกงปลาเนาะพี่น้อง แกงปลา ปลาขาว ปลาน้ำของเนาะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง กล้องก็บ่อยากแจ้งปานใดเนาะ เบิ่งใกล้ๆโลดพี่น้อง เป็นตากินอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ปลาขาวยามนี้ ปลาแม่ไข่ซ้ำ <laughs> แกงใส่ผักบุ้งเนาะพี่น้อง หรือว่าใส่หม้อพร้อมนี่แหละเนาะ <laughs> เบิ่งใกล้ๆโลดพี่น้อง พี่น้องเห็นใกล้ๆโลด นี่เนาะพี่น้อง ลุงเพิ่นกำลังมัดฮั้วอยู่เนาะ
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นกำลัง
มัดลักฮั้ว
เพิ่นว่าเพิ่นย้านงัวเข้าเนาะ เพิ่นมัดลักฮั้วเนาะ
งัวเข้า
ตอนนี้เพิ่นกำลัง
มีเงิน มีเงินเฮ็ด <coughs> น้ำจับ
เพิ่นว่าถ้ามีเงินเพิ่นว่าสิเฮ็ดหนามหมากจับเนาะเพิ่นว่า ตอนนี้
จับไว้ดินไผดินมันเลย
ตอนนี้เพิ่นก็บ่มีเงินปานใดเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเฮือนครัวแหน่เพิ่นว่า เงินคำก็บ่ค่อยมีปานใดเพิ่นว่า ถ้ามีเงินมีคำเพิ่นว่าสิเฮ็ดหนามหมากจับพี่น้อง เพิ่นว่า ฮั้วเฮือน
ฝนสิตก
ฝนก็สิตกมื้อนี้
มันแห้งทุกคน <coughs> คอแห้ง
<laughs> หยุดยาวแล้วบาดนี้เนาะ <laughs> หยุดซะก่อน เรื่องกินเรื่องดื่มหยุดเพิ่นว่า พักผ่อนบาดนี้
เสียงคน
เนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังมัดฮั้วอยู่เนาะ
เอาสู่ได้มันก็บ่งาม เฮือนครัว พวกทางดินไป ทั่วพี่น้อง
<laughs> เพิ่นว่าเฮ็ดรั้วพุ่นน่ะ ย้านงัวเข้าเนาะ
มีต่อมาแต่อัน ต่ออันเส ต่ออันนั้นหนึ่ง เอาเสื้อมัด
<laughs> เอาเสือกมัดพี่น้องเอ้ย <laughs> ใกล้สิแล้วแหละ เพราะว่ามันก็บ่ได้หลายหลักปานใดเนาะรั้วก็ ตะกี้เจ้าไปเอาไม้ใส่ลุงนี่ ตัดเอาอยู่ห้วยบ่
อยู่หัวประแดง
เออ จนว่าฮอบเนาะ
หัวประแดงพี่น้อง
เออ
ใกล้ตัว
ห้วยนั่นล่ะวะเนาะ เออ จะไปก้านอยู่เขียดทางนี้เจ้าว่าสิมีเนาะ ทางไร่นาทางนี้ยังไปจักเทื่อ
หลายเขียดนะ
ทางในบ่
ไร่นา
สิไปลองเบิ่งมื้อแลงนี่
จะฝนตกได้
คือเขาเว้าผีหลอกซั่นดอก <laughs> จักผู้ใดแล้วเว้าเลยย้าน
โอ้ย เออ
โอ้ ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ฝนเริ่มสิมาแล้วเนาะ ฝนมืดฟ้ากำฝนมาแล้วเนาะบาดนี้ ฝากช่องให้ลุงเจ้า
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามาแต่ไสเฮ้ย
ไปดีพี่น้อง
มาหาสาวจ่อยคือเก่า
มาเฮือนอีจ่อย มาเฮือนเก่า
มาเฮือนเก่า อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเนาะ ช่อง
<laughs>
นันนันเด้เนาะ
แม่นแล้ว
ช่องนันนัน พี่น้องหลายคู่หลายคนก็บอกว่ามันหาบ่เห็น สะกดแนวใด
โอ้ ตัวไทย ตัวนอ
ตัวนอแล้วก็ไม้กลางเนาะ
เออ
แล้วก็ตัวนออีก
ตัวนอ
ตัวนอไม้กลาง แล้วก็ตัวนอ แล้วก็ตัวนอไม้กลาง ตัวนอ แม่น พี่น้อง แล้วก็นันนัน สะกดง่ายๆเลยครับ อย่าลืมเข้าไปกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้อง ก็จะว่าน้อง ช่องนันนันพี่น้องเอ้ย ช่องนันนันเนาะ น้องเขยเจ๊จ่อยเฮา อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปให้กำลังใจเพิ่นหลายๆเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดหมากกระดิ่ง จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเพิ่น ที่ใกล้ชิดติดรูขุมขนสาวจ่อยเลยช่องนี้นะ เพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันเด้ ช่องไอ้น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปกดซับสไครบ์ไว้หลายๆ อันนี้พากันเฮ็ดหยังนี่
ฮั้ว เพิ่นเฮ็ดฮั้ว เฮ็ดฮั้วนี่แหละ
เฮ็ดฮั้วไว้ย่านงัวควายเข้าเนาะ
เออ
หญ้าสิดกเด้ เวลาฝนตกมาหญ้ามันก็สิหลาย
เออ หญ้าหลายแล้วบัด
มันก็สิหลาย ต้องเฮ็ดไว้
โอเคเนาะพี่น้อง เฮาก็ขึ้นมาเบิ่งหวดข้าวเฮาต่อเนาะ หลังจากที่เฮาค้างหวดข้าวไว้เนาะ แน่อายแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็ได้ซอยแล้วเนาะ หลังจากที่นึ่งข้าวสุกแล้ว เฮาก็สิแกงปลาแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง ปลาที่เฮาล้างไว้เนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ช่องนันนันเนาะ เป็นภาษาไทยบัดนี้ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี